ใครเคยมาเที่ยวแล้วเม้นบอกกันหน่อย ที่นี่อีต่องตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ที่อากาศดีที่สุดแห่งหนึ่งของกาญจนบุรี มาที่นี่รถเล็กสามารถขึ้นได้สบาย โค้งเยอะแต่ก็ไหวอยู่นะ เดินทางไม่ยาก ที่นี่อากาศดีตลอดปี มีหมอกยามเช้า มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึก โฮมสเตย์ราคาเบาๆ คุ้มมาก มาฟินกับบรรยากาศชิลๆสุดๆ ที่เที่ยวไฮไลท์ใกล้เคียงยังมีเนินช้างศึก เหมืองปิล็อก จุดชมวิวทะเลหมอก น้ำตกจ๊อกกะดิ่น มาที่นี่ต้องเขียนป้ายไม้และติดไว้ที่สะพานบอกให้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว และต้องถ่ายรูปกับตะเกียงด้วยนะ ความสว่างของตะเกียงจะทำให้รูปเราออกมาสวยงาม และจบสวยๆด้วยหมูกระทะ ไหนใครเคยมาที่นี่แล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ที่ที่สัญญาณมือถืออาจจะมีอ่อนบ้าง แต่สัญญาณความสุขแรงมาก